สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับเอามาฝากกันให้พิจารณาดูนะครับในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ2565ก็จะมีอยู่2สูตรนะครับเป็น2สูตรเลขเด่นหรือว่า เลขวิ่งนะครับ2ตัวนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจับคู่ชุดดูนะครับกับสูตรเลขวิ่ง2สูตรนี้นะครับ สถิติ6งวดล่าสุดก็จะเข้ามานะครับ ก็จะมีอยู่1งวดที่มาตัวเดียวกันตัวชนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรก่อนนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่1นะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามา8งวดนะครับ8งวดติดงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก57 3ตำแหน่งบวกกันนะครับเดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับ9บวก2บวก0เป็น11นะครับได้เลข1นะครับตัวแรกแล้วก็ให้บวก4นะครับบวก4คงที่ก็จะ ได้เลข5ได้1กับ5นะครับผลรางวัลที่ออก57ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข5เป็นเลขเด่นไม่ปักหลักนะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก4บวก0นะครับเป็น10นะครับได้เลข0 0บวก4ได้4นะครับได้0กับ4ผลรางวัลที่ออก07ตัวที่เข้ามาคือเลข0นะครับ หลัก10งวดต่อมานะครับ2บวก6นะครับเป็น8 8บวก8เป็น16ได้เลข6นะครับ6บวก4คงที่ก็เป็น10นะครับได้เลข0ได้6กับ0นะครับผลรางวัลที่ออก03นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0งวดต่อมานะครับ3บวก9เป็น12 12บวก9เป็น21นะครับได้เลข1 1เพิ่ม4หรือว่าบวก4คงที่ก็จะเป็น5นะครับได้1กับ5ผลรางวัลที่ออก10นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1 งวดต่อมานะครับ7บวก8เป็น15 15มาบวก3เป็น18นะครับได้เลข8 8บวก4คงที่หรือว่าเพิ่มไป4แต้มก็จะเป็น12นะครับได้8กับ2ผลรางวัลที่ออกโทษทีนะครับผม ผลรางวัลที่ออก58นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ8บวก9เป็น17 17บวก2เป็น19นะครับได้เลข9 9บวก4ก็จะเป็น13นะครับได้เลข3ได้9กับ3ผลรางวัลที่ออกนะครับ2ตัวล่างออก09ตัวที่เข้ามาคือเลข9งวดต่อมานะครับ7บวก8เป็น15 15บวก5เป็น20นะครับได้เลข0 0เพิ่ม4ได้เลข4นะครับได้0กับ4ผลรางวัลที่ออก06ตัวที่เข้ามาคือเลข0ของงวดที่ผ่านมานะครับ2บวก7เป็น9 9บวก7เป็น16นะครับได้เลข6 6บวก4นะครับหรือว่าเพิ่ม4นะครับก็จะได้10นะครับได้เลข0ได้6กับ0ผลรางวัลที่ออก02นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0อันนี้เป็นสถิติของสูตรที่ผ่านมานะครับ เข้ามา8งวดติดนะครับยังไม่ผิด เรามาดูของงวดนี้นะครับงวดที่จะถึง16 มีนาคมนะครับ8บวก7เป็น15 15บวก6เป็น21นะครับได้เลข1ได้เลข1แล้วก็เพิ่มไป4แต้มหรือว่าบวก4นะครับก็จะได้เลข5ได้1กับ5นะครับงวดนี้16 มิถุนายน65นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งไหนไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขเด่นนะครับ3ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่1หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่งนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก03นะครับสถิติ6งวดนะครับ จะเข้ามาที่หลัง สูตรที่1นะครับ งวดแรกนะครับ7บวก4เป็น11 11บวก1เป็น12นะครับได้เลข2เพิ่มไป1แต้มนะครับ2กับ3ผลรางวัลที่ออก03นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3 งวดต่อมานะครับ3บวก9เป็น12 12บวก8เป็น20นะครับได้เลข0 0เพิ่ม1ได้เลข1นะครับได้0กับ1ผลรางวัลที่ออก10นะครับ ก็เข้ามาทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก8บวก0นะครับได้8เพิ่ม1เป็น9นะครับได้8กับ9ผลรางวัลที่ออก58ตัวที่เข้ามาคือเลข8งวดต่อมานะครับ8บวก3เป็น11 11บวก8เป็น19ได้เลข9นะครับเพิ่มอีก1แต้มเป็น10นะครับ ได้9กับ0ผลรางวัลที่ออก09ก็เข้ามาทั้ง2ตัวนะครับ9กับ0เรามาดูต่อนะครับงวดต่อมา9บวก1เป็น10 10บวก5เป็น15นะครับได้เลข5 5เพิ่ม1ได้เลข6นะครับได้5กับ6ผลรางวัลที่ออก06ตัวที่เข้ามาคือเลข6แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ6บวก0บวก6เป็น12นะครับ ได้เลข2 2เพิ่ม1ได้เลข3ได้2กับ3ผลรางวัลที่ออก02นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข2ของงวดนี้นะครับ2บวก3เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับ ได้เลข7เพิ่ม1นะครับได้7กับ8 16มิถุนายน65นะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า จะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับ เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับสถิติ6งวดติดสูตรนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลัก10เดี๋ยวนะครับหลัก เลข2นี่หลักหน่วยล่าง <coughs> หลักหน่วยล่างนะครับโทษทีนะครับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างบวกด้วยหน่วยท้ายครั้งที่1แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่2นะครับ หน่วยล่างนะครับหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอา2สูตรมาเทียบจับคู่กันดูนะครับ จากสถิติทั้งหมด6งวดที่ผ่านมานะครับจากงวดที่ออก03นะครับเพราะว่าสูตรที่2เข้ามาในงวด03นะครับ จับคู่กันทั้งหมดแบบไปกลับนะครับก็จะได้8คู่ชุด03นะครับเพราะวันที่ออกก็จะมีคู่03นะครับที่เข้ามา งวดที่2นะครับ ออก10นะครับ คู่ที่เข้าตรงมานะครับก็คือ10นะครับ สูตรที่1นะครับสูตรที่2สูตรที่1สูตรที่2นี่เข้ามา2ตัวนะครับ งวดนี้จะมีอยู่7คู่นะครับเพราะว่ามีตัวซ้ำนะครับตัวเบิ้ลนะครับ11นะครับก็จะมี7คู่ งวดนี้ก็7คู่เหมือนกันนะครับออก58แต่ว่า มาตัวเดียวกันนะครับสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ ก็เลยจับคู่ก็เลยผิดนะครับงวดนี้ ออก58นะครับจับคู่ผิดนะครับมาตัวเดียวกัน งวดต่อมานะครับออก09นะครับ สูตรที่1นะครับเข้ามาที่เลข9สูตรที่2เข้ามาเลข9กับเลข0นะครับ ก็คู่09นะครับ งวดต่อมานะครับที่ออก06นะครับสูตรที่1เข้ามาที่เลข0สูตรที่2เข้ามาที่เลข6นะครับ คู่06งวดที่ผ่านมานะครับ02นะครับสูตรที่1เข้ามาที่เลข0สูตรที่2เข้ามาที่เลข2นะครับ02อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเรามาดูของงวดนี้นะครับสูตรที่1ได้1กับ5นะครับ1กับ5สูตรที่2ได้7กับ8นะครับ จับคู่กันก็จะมีนะครับ17 18 57 58นะครับไปกลับก็จะเป็น71 81นะครับ75แล้วก็85 2 4 6 8คู่ชุดนะครับ16 มิย65นะครับ รอผลนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับคู่ไหนจะมาทั้ง2สูตรหรือเปล่านะครับถ้ามาทั้ง2สูตรก็จะอยู่ในนี้นะครับ จะเป็นคู่ไหนนะครับ ทีนี้ใน8คู่ชุดถ้าเรามาดูตามสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้2ตัวล่างนะครับสูตรแต้มรวม ก็จะมีแต้ม 8 แต้ม 1 แต้ม 4 แต้ม 7 แต้ม 0 นะครับ ก็จะมีอยู่ ชุดเดียวนะครับที่ตรงแต้มรวมนะครับก็คือคู่ 1771 นะครับ 1771 อันนี้ก็ 9 แต้มนะครับไม่มีนะครับไม่มีแต้มรวมคือไม่ตรงแต้มรวมนะครับ อันนี้ก็ 2 แต้มอันนี้ก็ 3 แต้มนะครับที่ตรงแต้มรวมก็จะมีคู่ 7117 นะครับ ท่านผู้ชมลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ ของงวด 16 มิถุนายนนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับชอบถูกใจ จะนำไปใช้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็คิดหาวิธีดูไปหลายๆสูตรหลายๆวิธีนะครับ ว่ามันจะใช่ตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็กดติดตามช่องไว้แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ